สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ข้อใดกล่าวถึงข้อมูลของบุคคลที่เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสายงานการสอนได้ไม่ถูกต้องกไก่นายวังวนบัวบานตำแหน่งครู ขอไข่ นางสาวปราณีสุดีตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ คอควายนายจันทร์กลางคืนตำแหน่งครูผู้ช่วย งองูนางสาวเดือนเจนดงเงินเดือนอันดับครูผู้ช่วย จอจานนายดวงดีตลอดกาล วิทยาฐานะครูชำนาญการ คำถามข้อนี้นะครับเขาต้องการจะตรวจสอบความรู้ของท่านว่า เวลาที่ท่านจะเรียก บุคคลซึ่งเป็นข้าราชการครูนั้นเนี่ยท่านจะเรียกถูกไหมนะครับ แล้วเวลาเรียกเนี่ยมีการใช้คำ หรือตำแหน่งหรือวิทยาฐานะหรืออันดับเงินเดือนเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า นะครับ หลักๆมีแค่นี้เองนะครับในส่วนของคำถามข้อนี้ ก็จะต้องอาศัยความจำนะครับท่านจะต้องจำเนื้อหาจาก พระราชบัญญัติระเบียบ ข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษา 2547 แล้วก็จะมี พระราชบัญญัติเกี่ยวกับเงินเดือน เงินประจำตำแหน่งเงินวิทยาฐานะพวกนี้อีกนะครับ นะ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น เกี่ยวกับ เนื้อหาของ การพูดถึงมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะพวกนี้นะครับจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อยู่นะครับซึ่ง ทีมงานของเรารวบรวมหนังสือมาไว้ที่เล่มสีฟ้านะครับก็จะเป็นเนื้อหาบวกกับข้อสอบตัวนี้ ถ้าท่านใดอยากจะรู้รายละเอียดที่เรารวบรวมไว้ก็ลองจับจองไปอ่านก็ได้นะครับ แต่ถ้ามี เวลาว่างพอนะครับหรือ ต้องการจะศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับก็สามารถรวบรวมไฟล์เอกสารต่างๆได้นะครับอันนี้ก็จะทำให้เราได้เข้าถึงแหล่งข้อมูลได้อีกได้ดีเลยทีเดียวนะครับ หรือถ้ามีหนังสือจากสำนักอื่นอยู่แล้วนะครับท่านก็น่าจะเคยอ่านมาแล้วนะครับก็จะเอาความรู้ตรงนั้นมาตอบคำถามได้ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับในการสอบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราต้องไปตามหาว่า เนื้อหาที่เขาจะใช้ในการออกข้อสอบเนี่ย มันจะเป็นเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ แค่นั้นเองนะครับถ้าท่านอ่านหรือเตรียมตัวเยอะเนี่ยท่านก็มีโอกาสที่จะ ทำข้อสอบได้เยอะกว่าคนอื่นเพราะว่าท่านมีเนื้อหาที่ใช้ในการตอบคำถามเยอะกว่าคนอื่นนะครับ หรือบางทีเนี่ยที่เราอ่านเยอะๆ แต่ว่าข้อสอบออกมาเนี่ยก็ไม่ตรงกับที่เราอ่านก็มีนะครับฉะนั้นมัน 50-50 มันจะออกหน้าไหนก็ได้ ซึ่งทีมงานเราก็พยายามจะบอกกับทุกท่านว่าก็พยายาม หาความรู้ไว้เยอะๆแล้วกันนะครับสอบครูอาชีวะรอบนี้มีเวลาอีกตั้ง2เดือนนะครับ ซึ่งกำหนดวันสอบวันที่ 30 มกราคม พศ 2565 นะครับ ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับ ฉะนั้นอย่าชะล่าใจก็หาความรู้ไว้เยอะๆนะครับ ทีนี้ก็จะมาเฉลยแล้วกันนะครับ ตัวเลือกตอบมันยาวนะครับ เวลาอ่านแล้วมันหมดพลังงาน <laughs> นะครับ การที่จะตอบคำถามข้อนี้ถูกนะครับ ท่านจะต้องเลือกตอบข้อ ขอไข่ครับ นางสาวปราณีสุดี ตำแหน่งครูเชี่ยวชาญครับ ถ้าใครเลือกขอไข่ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องของคำถามข้อนี้นะครับ เพราะว่าข้อนี้เขาถามว่ามันเป็นการใช้ข้อมูลของบุคคลนั้นเนี่ยที่มันไม่ถูกต้องนะครับ หรือเป็นการเรียกชื่อของเรียกชื่อวิทยาฐานะเรียกชื่อตำแหน่งหรือเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันใช้กันไม่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับนะฉะนั้นจึงต้องตอบข้อขอไข่ครับ นางสาวปราณีสุดีตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ ซึ่งเหตุผลหลักๆเลยก็คือว่าตำแหน่งของครูผู้ช่วยนะครับตำแหน่งของครูเนี่ยนะครับซึ่งเป็นข้าราชการเนี่ยมันจะมีอยู่แค่2ตำแหน่งเท่านั้น ก็คือตำแหน่งครูผู้ช่วยกับตำแหน่งครูนะครับจะมีแค่นี้ แต่ขอไข่เนี่ยนางสาวปราณีสุดีเนี่ยมาเขียนชื่อตำแหน่งว่าครูเชี่ยวชาญเนี่ยอันนี้จะไม่ใช่นะครับ จะไม่มีตำแหน่งคำว่าครูเชี่ยวชาญปรากฏในสารบบนะครับ แต่คำว่าครูเชี่ยวชาญเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของวิทยาฐานะครับ ฉะนั้นถ้าท่านจะเรียกคุณครูปราณีสุดีนะครับ ก็จะเรียกว่านางสาวปราณีสุดี วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญแบบนี้ถึงจะถูกนะครับ แต่ถ้ามาเรียกว่านางสาวปราณีสุดีตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ อันนี้จะไม่ถูกนะครับ เพราะครูเชี่ยวชาญเป็นวิทยาฐานะนะครับ ก็ลองมาดูในส่วนของเนื้อหาจากเนี่ยหน้านี้ครับ หน้าที่เราเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ท่านก็ดูดีๆนะครับ บทสรุปต่างๆจะอยู่หน้านี้นะครับ ลองดูแต่ละคอลัมน์นะครับ เปรียบเทียบข้อมูลกัน ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าตำแหน่งนะครับตำแหน่งเนี่ยซึ่งท่านดูในส่วนของคอลัมน์แรกนะครับตำแหน่งจะไม่มีคำว่าตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ หรือครูอะไรก็แล้วแต่ไม่มี จะมีตำแหน่งอยู่แค่2ตำแหน่งเท่านั้นก็คือตำแหน่งครูผู้ช่วยกับตำแหน่งครูนะครับ ส่วนครูเชี่ยวชาญเนี่ยท่านดูข้างบนคอลัมน์นะครับ มันจะเขียนว่าวิทยาฐานะนะครับ ก็เลยเป็นคำตอบที่ต้องเลือกข้อขอไข่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการใช้การเรียกข้อมูลของบุคคลนั้นเนี่ยก็คือคุณปราณีสุดีเนี่ย มันเป็นการเรียกผิดนะครับฉะนั้นถ้า ท่านอ่านโจทย์ดีๆนะครับเราถามว่าข้อไหนมันไม่ถูกนะครับก็ต้องตอบว่า ขอไข่นางสาวปราณีสุดีตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ มันเรียกไม่ถูกนะครับต้องเรียกว่าวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญแบบนี้นะครับ ส่วนกอไก่อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับนายวังวนบัวบานตำแหน่งครู นะครับตำแหน่งก็คือมีตำแหน่งครู ถูกต้องนะครับกอควายนายจันกลางคืนตำแหน่งครูผู้ช่วย ครูผู้ช่วยก็คือตำแหน่งนะครับและครูผู้ช่วยก็จะเป็น ชื่อของอันดับเงินเดือนด้วยนะครับฉะนั้นครูผู้ช่วยนี่เป็นทั้งชื่อตำแหน่งแล้วก็เป็นทั้งชื่ออันดับเงินเดือน งองูนางสาวเดือนเจนดงเงินเดือนอันดับครูผู้ช่วยอันนี้ก็ถูกต้องนะครับ นะส่วนจอจานนายดวงดีตลอดการวิทยาฐานะครูชำนาญการอันนี้ถูกต้องนะครับฉะนั้น ขอไข่เนี่ยถ้าจะใช้ให้มันถูกต้องก็คือต้องใช้นางสาวปราณีสุดีวิทยาฐานะ ครูเชี่ยวชาญแบบนี้นะครับแต่ถ้าจะเป็นการเรียกชื่อแบบเต็มๆเลยนะครับเต็มยศเต็มหน่วยเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ นางสาวปราณีสุดีตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ อันดับเงินเดือนคศ4จะเป็นแบบนี้นะครับถึงจะถูกต้องสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะตอบได้ถูกก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเพราะว่า มันค่อนข้าง จะรู้สึกว่าซับซ้อนนิดหนึ่ง นะครับ หรือบางทีเนี่ยความรู้ที่เรามีมันตีกันก็ได้นะครับ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้า มันจำข้อมูลได้นะครับจำได้เป๊ะๆเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับอ่านโจทย์ปั๊บรู้เลยว่าต้องใช้ความจำข้อไหนนะครับ อันข้อนี้บางคนถ้าจำยังไม่แม่นก็อาจจะมองว่ายากนะครับแต่บางคนนี่มองแล้วโอ้ง่ายมากเลยเห็นเลยครับว่าข้อไหนมันไม่ถูกต้องนะครับแค่นั้นเองนะครับ ก็ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับท่านเลยนะครับมีสิทธิ์ที่จะเลือก รับฟังข้อมูลต่างๆจาก ช่องของเรานะครับแล้วก็เพจของเรา นะครับ ฉะนั้นถ้ายังลังเลสงสัยเนี่ยสามารถไปสืบค้นข้อมูลได้ด้วยตนเองนะครับจากหนังสือที่ท่านมีอยู่หรือจากเว็บไซต์ ราชกิจจานุเบกษาแบบนี้ก็ได้นะครับลองไปตามหาเอกสารหลักฐานเหล่านั้นมาเปรียบเทียบดูนะครับ ก็ คนที่ยังตอบไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับ รีเซ็ตกันใหม่ นะครับดูเนื้อหาที่ผมบอกแค่นั้นเองนะครับ นะฉะนั้นเราอยู่นอกห้องสอบเนี่ยเรามีโอกาสลองผิดลองถูกอยู่นะครับ ท่านก็ เป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องเตรียมตนเองให้พร้อมที่สุดถ้าผิดวันนี้ยังไม่เสียหายนะครับแต่ถ้าไปผิดในห้องสอบอันนี้จะเสียหายนะครับอันนี้ฝากให้คิดนิดหนึ่งฉะนั้นถึงแม้หลายคนจะเก่งแล้ว ก็อย่าเพิ่งประมาท นะครับอย่าหยุดที่จะทบทวนความรู้นะครับเราต้องทบทวนไปเรื่อยๆ เนื้อหาไหนที่ มันยังไม่ค่อยโอเคก็ไปเติมเต็มเนื้อหาไหนที่มันโอเคแล้วก็ ก็ไม่ต้องอ่านเยอะนะครับ แต่กลับไปทบทวนมันอยู่เรื่อยๆนะครับ ยิ่งถ้าท่านมีเนื้อหาอยู่แล้ว แล้วก็มาอ่านแล้วมาสรุปเป็นของท่าน อันนี้ยิ่งจะได้ประโยชน์กับท่านมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็ฝากในส่วนของเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับท่าน เพราะว่าทีมงานแอดมินก็ใช้วิธีการนี้แหละครับ จนประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกที่เป็นแฟนตัวยงตั้งแต่เริ่มต้นเพจมานะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ มีอะไรที่อยากจะบอกกล่าวกันก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ